นายทักษิณก็ยังเล่าถึงไทม์ไลน์และให้ความชัดเจนนะคะ เรื่องของการแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ โดยจะเริ่มกันยายนนี้นะคะ จะแจกกลุ่มเปราะบางและผู้พิการ สิบสี่จุดห้า ล้านคนก่อน พอไปถึงเดือนตุลาคมเนี่ยงบใหม่ออกมาค่ะ ก็จะแจกอีก สามสิบ ล้านคนที่ลงทะเบียนไว้ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็พูดถึงการกระ แจกเงินครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่เหมือนกับยิงนกสามตัวด้วยกระสุนนัดเดียว กระตุ้นเศรษฐกิจแม่นยำชุ่มฉ่ำทั้งประเทศค่ะ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะได้แสดงวิสัยทัศน์ในงาน Dinner Talk Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ โดยกล่าวช่วงหนึ่งเกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจว่า เท่าที่ทราบเนี่ยจากที่มีการเล่าให้ฟังนะคะ อ้างอิงอย่างนี้ เนื่องจากมีคนค้าน คนค้านบางคนเนี่ยอาจลืมไปว่าตัวเองก็คือส่วนหนึ่งของวิกฤตต้มยำกุ้ง จริงๆแล้ว Digital Wallet เป็นการยิงนกสามตัว ด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งจำเป็นต้องกระตุ้นประเทศเราเนี่ยโตช้ามานาน จี ดี พี น้อยกว่าคนอื่นทั้งหมดโดยเฉลี่ย เพราะไม่มีเงินในระบบแบงก์ชาติไม่อยากให้แบงก์พาณิชย์เดือดร้อน เพราะถ้าเงินเยอะแบงก์พาณิชย์ขาดทุนก็ดูดออก แบงก์พาณิชย์ก็สบาย แต่รัฐบาลมองเห็นว่าเงินไม่พอจึงต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนายทักษิณนะคะกล่าวว่าการกระตุ้นทำไมเป็นดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่เป็นเงินสด ก็เลยเล่านะคะว่าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจริงๆ ข้างหลังบ้านคือระบบบล็อกเชน มี smart contract หรือการควบคุมการใช้เงินได้ อย่างเช่น ให้ใช้ในเขตนี้ อำเภอนี้ ซื้อของประเภทนี้ ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างแม่นยำ อยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เศรษฐกิจจะชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ เป็นความต้องการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตรวมไปถึงอยากให้คนไทยถึงรากหญ้าได้เรียนรู้เทคโนโลยี ชาวนาไม่เรียนหนังสือเลย แต่ใช้ Facebook ก็เป็นใช้ไลน์ก็ได้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเรียนรู้ดิจิทัลวอลเล็ตก็จะเข้าใจ นายทักษิณบอกว่าเมื่อเรียนรู้แล้วก็ต้องใช้ต่อไป ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้ทั้ง Digital ไอ ดี Super App เพื่อให้คนเข้าไป onsite ใช้กับทุกบริการของภาครัฐได้หมด และอีกหน่อยอาจจะออกพันธบัตรผ่านประชาชนรายย่อยด้วย ให้ประชาชนใช้แทนเงินสดได้ นี่คือสิ่งที่หวังนะคะ ว่า Digital Wallet เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ นายทักษิณบอกว่าเมื่อมีการตั้งงบกลางปี หกเจ็ด เพื่อใช้ในโครงการก็ต้องใช้ภายในกันยายนค่ะ ทางกรรมการเขาก็เล่าให้ฟังว่าขณะนี้ใช้งบราว หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาท ไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดห้า ล้านคน แล้วก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก หนึ่ง ล้านคน รวม สิบสี่จุดห้า ล้านคน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้น โดยแสนกว่าล้านเดือนกันยาค่ะพอถึงเดือนตุลาคมงบใหม่มันออกมา คนลงทะเบียนเกือบ สามสิบ ล้านคน ก็จะถูกวักคัดว่าคุณสมบัติครบหรือไม่ ซ้ำกับกลุ่มผู้พิการหรือไม่ เหลือเท่าไหร่ ก็จะเอางบที่เบิกได้จ่ายต่อให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ แต่ว่าจ่ายครั้งนี้เนี่ย ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ต เพราะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำค่ะ